เรียนท่านผู้บริหารคณะกรรมการการประเมินศักยภาพการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้า นางธรรมพรจุมสิมมา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ประวัติส่วนตัวเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ประวัติการศึกษาจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ระดับปริญญาโทสาขาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนบึงมะลูวิทยา สังกัดสามัญศึกษาจังหวัดศรีสะเกษ รวมอายุราชการ ยี่สิบ ปี สิบเอ็ด เดือน ข้าพเจ้าขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังต่อไปนี้ ตอนที่หนึ่ง งานที่ได้รับมอบหมาย ตอนที่สอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตอนที่สาม งานวิจัยในชั้นเรียน ตอนที่สี่ การพัฒนาตนเอง ตอนที่หนึ่ง งานที่ได้รับมอบหมายประกอบด้วย การปฏิบัติหน้าที่สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ สาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า จำนวน สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อความบันเทิง หนึ่ง ม สาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า รายวิชาภาษาอังกฤษกับสื่อสังคมออนไลน์ หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมชั่วโมงสอนในรายวิชาหลักและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน ยี่สิบสาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังได้รับผิดชอบงานในหน้าที่พิเศษดังนี้ คณะกรรมการฝ่ายบริหาร หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคลชุมชนและภาคีเครือข่าย คณะกรรมการดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษาที่สอง ปฏิบัติหน้าที่ครูตรวจเวรกลางวัน และครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสอง ตอนที่สอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ประกอบด้วย รูปแบบและวิธีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ใช้รูปแบบวิธีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบออนไลน์ มีการจัดตั้งกลุ่มห้องเรียนออนไลน์ เช่น ห้องเรียนออนไลน์บลวนอกจากนี้ยังได้จัดตั้งกลุ่มไลน์ของแต่ละห้อง เพื่อใช้กำกับติดตามช่วยเหลือนักเรียนในด้านการเรียนการสอนเป็นต้น สื่อในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดเตรียมและจัดหาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีที่หลากหลายในการจัดการเรียนรู้ เช่น จัดทำ PowerPoint แบบฝึกทักษะ สื่อ ดี แอล ที วี สื่อจากช่อง YouTube คลิปวิดีโอต่างๆที่สอดคล้องกับเนื้อหาและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษาผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้สรุปผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนกลางภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ รายวิชาภาษาอังกฤษ สาม นักเรียนที่ได้ผลการเรียนระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ หกสิบสอง จุดห้าเก้า ผลการเรียนเฉลี่ย สองจุดห้าศูนย์ รายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อความบันเทิงหนึ่ง นักเรียนที่ได้ผลการเรียนระดับดีคิดเป็นร้อยละ สี่สิบหกจุดห้าแปด ผลการเรียนเฉลี่ย สองจุดสองสาม รายวิชาภาษาอังกฤษกับสื่อสังคมออนไลน์ นักเรียนที่ได้ผลการเรียนระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปดจุดแปดสอง ผลการเรียนเฉลี่ย สองจุดสี่หนึ่ง ด้านผลงานนักเรียนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เช่น ข้าพเจ้าได้ให้นักเรียนเขียนและนำเสนอแผนในอนาคตของตัวเอง ในหัวข้อ My Future Blog ด้วยคลิปวิดีโอสั้นๆ ซึ่งนักเรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในการนำเสนอแผนในอนาคตของตัวเองได้เป็นอย่างดี ด้านการดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพเจ้าได้ดำเนินงานการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเรื่องการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ รายวิชาภาษาอังกฤษ สาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเอง ในห้วงระยะเวลา หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองดังนี้ เข้าร่วมกลุ่มชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี รวมจำนวน ยี่สิบหก ชั่วโมง นอกจากนี้ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมประชุม การอบรมออนไลน์ รวมชั่วโมงการพัฒนาตนเองทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบห้า ชั่วโมง เช่น การอบรมเชิงปฏิบัติการการขยายผลการใช้แอปพลิเคชัน Zoom สำหรับการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์เบื้องต้น การจัดการเรียนรู้ออนไลน์ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า สู่การวิจัยในชั้นเรียน เป็นต้น ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน สวัสดีค่ะ